ขนมเนี่ยผมน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝากให้พี่พี่ๆทีมงานแล้วกันนะครับ
ชอบชอบสีผมนี้หรือสีผมอ่อนมากกว่ากัน
ชอบสีผม ชอบทุกสีเลย ชอบอื่น ชอบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็น อะไรนะอะไรนะทำไมนะ
ครับผมเสื้อสวยอ่ะ
ใครอะใครอะ ไม่ถึงอะ
จีบยังไงให้ติด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราบอกวิธีให้นะ
จีบยังไงให้ติด
อุ้ยพี่แพมเหรอ ขอบคุณครับหล่อเนาะหล่อมากเลยอะชอบ
สามขวบอุ้ยน่ารักมากเลยอุ้ย
อะไรนะ จริงเหรอ ครับ
น่ารักอุ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
มารวย
ได้ที่อยู่
อ่าอุ้ยนี่
อ่า
ใช่ เอามาอวด เร็วๆเร็วๆนี้เด็กก็จะเปิดรอบมารวยเลย อันนี้ทำ
น้ำพริกกากหมูฉันเนี่ย
แจก
เมื่อไหร่จะได้
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับอ๋ออยากกินน้ำพริกกากหมูอ๋อ
รอเนี่ย อยากกินไงขอไปกุ้งกับกากหมูอ่ะ
บ้านเรามีเพียบเลยอ่ะ
เออ
อยากกินแกก็มาบ้านเราดิ
อ่า พี่ชายทำอย่างนี้แปลว่า
ชวนเข้าไปบ้านเลยเหรอ
ช่วงนี้แบบ
เราไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้นไป
อ่าใจเหนือเจ็บด้วยนะรักอะไรนะน้ำพริกมารวย
มาเลย
ตำนานรักน้ำพริกมารวย เฮ้ย